สวัสดีค่ะ เมื่อนักเรียนกดลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะ พิมพ์ลงไปในชื่อตัวเองได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าครูชื่อ นางนะคะ นิสากรนะคะ นามสกุลอะไรดี สุวรรณเมธานนท์ก็ได้ค่ะ สุวรรณเมธานนท์นะคะ ครูเลือกเรียบร้อยแล้ว แล้วเนี่ยสมมติว่าครูอยู่ชั้นม 5นะคะ ทับ 4นะคะ เลขที่ 11 นะคะ ครูก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงไปเลยนะคะ แล้วทีนี้เด็กๆก็ทำข้อสอบได้เลยนะคะสมมติว่าทำข้อสอบเสร็จแล้ว สมมติว่าพิมพ์คำตอบลงไปนะคะสมมติว่าครูทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูเลื่อนลงมาเนาะจนถึงข้อสุดท้ายสุดท้ายครูอาจจะตอบเป็น24 สมมตินะคะ24 เนาะสมมติเนาะ24 หลังจากนั้นพอครูทำข้อสอบเรียบร้อยแล้ว พอเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีคำว่า finish นะคะ แล้วก็กด enter เข้าไป นะคะ และทีนี้ให้มาเลือกที่ email my answer นะคะ กดตึ้งลงไป นะคะ ตรงช่องอีเมลนะที่มันเป็นช่องจดหมายนะคะ และทีนี้เราก็ใส่ชื่อตัวเองลงไป สมมติว่าครูชื่ออะไรนะเมื่อกี้ นิสากร สุวรรณนะคะ สุวรรณ เมธานนท์ สมมติว่าครูนามสกุลนี้เนาะเลเวลเป็นขีด dash นะคะ ชื่อโรงเรียนนะคะพระทายพิทยาคม นะคะ แล้วทีนี้ตรงนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นโค้ดที่ครู ใส่ที่ครูแนบให้เรานะคะ เด็กๆ copy โค้ดไว้ก็ได้นะคะครูเอาใส่ไว้ในโพสต์เนาะก็จะเป็น CS ถ้าเกิดเด็กๆไม่อยากพิมพ์นะคะ ก็ copy ได้เลยนะคะ C ตัวเล็ก S ตัวเล็กนะคะ CS J T J T K C O E B R E นะคะ ใส่โค้ดให้ถูกต้องนะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆใส่ไม่ถูกเดี๋ยวไม่ถึงครูนะคะ เดี๋ยวจะส่งมาไม่ถึงครูนะถ้าเกิดว่าใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คให้เรียบร้อย ตึงตึงแล้วก็กด send ตึง เรียบร้อยเลยนะคะ พอถึงตรงนี้แล้วพอขึ้นแบบนี้แสดงว่าคำตอบของคุณถูกส่งมาที่ครูแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้เราตั้งใจเรียน เอ้ยตั้งใจสอบนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้คะแนนเต็มเนาะ ขอบคุณมากค่ะ